ดรเอกภาพพลซื่อนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคุณภริยานะคะท่านดรรัชนีพลซื่อท่านหัวหน้าส่วนราชการค่ะและในโอกาสนี้ขอเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดท่านดรสิริขออภัยค่ะท่านทันตแพทย์หญิงสิริรัตน์สิริมาศท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะได้กรุณาขึ้นบนเวทีค่ะเพื่อเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีให้กับพวกเราในการจัดงานประเพณีบุญผะเหวดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพทุกท่านค่ะ
ครับขอเรียนเชิญนะครับบนเวทีนะครับแห่งนี้นะครับและวันนี้นะครับศิลปินทุกคนนะครับที่ได้มีโอกาสขึ้นมานะครับอยู่บนเวทีแห่งนี้ครับถือเป็นความอลังการมากที่สุดตั้งแต่จังหวัดร้อยเอ็ดของเราได้มีโอกาสจัดงานมาเลยครับ
ค่ะพร้อมแล้วขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดกล่าวรายงานต่อท่านประธานขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธีที่เคารพ กับผมนายสุภรากรพานิชกิจผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม ในนามของคณะจัดงานขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านในงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ ด้วยงานประเพณีบุญผะเหวดเป็นงานบุญเดือนสี่หนึ่งในฮิตสิบสองตามวิถีวัฒนธรรมของชาวอีสานซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับคณะสงฆ์หน่วยงานภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ร่วมใจกันจัดให้มีขึ้นตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมาโดยการริเริ่มของท่านสุพรสุภสรผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในขณะนั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาและให้ประชาชนสำนึกในคุณงามความดีขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงกำหนดให้จัดงานประเพณีบุญผะเหวด เป็นงานประจำปีของจังหวัดร้อยเอ็ดสืบเนื่องติดต่อกันมาทุกปี โดยในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับเป็นปีที่ สามสิบเอ็ด ของการจัดงาน ซึ่งการจัดงานดังกล่าวกำหนดให้มีกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านดังนี้ หนึ่ง การแสดงจากศิลปินแห่งชาติได้แก่คุณแม่ชวีวรรณพันธุ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงหมอลำ คุณพ่อฉลาดส่งเสริม ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง หมอลำ และคุณพ่อทรงศักดิ์ปทุมศิลป์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้านอีสาน สอง การแสดงอุปรากรจีนเรื่องตำนานพระเวสสันดร และการแสดงงิ้วเปลี่ยนหน้า โดยได้รับการสนับสนุนการแสดงจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม และสมาคมอุปรากรจีนแห่งประเทศไทย และสาม การแสดงจากวิไลนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด การจัดการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านดังกล่าว ได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดียิ่ง จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม สมาคมอุปรากรจีนแห่งประเทศไทย สมาคมหมอลำ และสภาวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด สมควรได้รับการขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ก็ผมขอเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด กรุณากล่าวเปิด การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ในงานมหาทานบารมี ประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่ สามสิบเอ็ด ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านศิลปินแห่งชาติ ท่านหัวหน้าหน่วยงานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมทั้งคณะกรรมการจัดงาน มหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ด ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดจัดขึ้นเพื่อสืบทอดวัฒนธรรมที่สำคัญ ซึ่งอยู่คู่กับจังหวัดร้อยเอ็ดมานานกว่าร้อยปี บุญผะเหวดเป็นประเพณีสำคัญยิ่งของชาวพุทธที่ คำนึงถึง การ เททานบารมีซึ่ง เป็นในรูปของการ ฟังธรรม โดยเฉพาะเรื่องพระเวสสันดรชาดกซึ่งคนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี การเทศมหาชาติ หรือเทศพระเวสสันดรภาษาอีสานเรียกว่า เทศพระเวสตามตำนาน มหาชาดกพระเวสสันดรถือว่าเป็น ชาติพระชาติสุดท้าย ที่สำคัญยิ่งของพระพุทธเจ้า เนื่องจากเป็น พระชาติที่พระองค์ ทรงบำเพ็ญ มหาทานบารมีอันยิ่งใหญ่ ดังนั้น ทุกท่านที่มาร่วมงานประเพณีบุญผะเหวด ก็จะได้ร่วมกันส่งเสริมพระพุทธศาสนา และเผยแผ่การบำเพ็ญทานบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งได้รับบุญพระเวทหรือบุญมหาชาติ มหากุศลมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เรียนว่าจังหวัดร้อยเอ็ด ถือว่างานมหาทานบารมีประเพณีบุญพระเวทเป็นงาน สำคัญประจำปีของจังหวัด ซึ่งเรา